สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว SUZUKI VERDE นะครับ รถสีเดิมนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ชุดสีอาจมีร่องรอยการใช้งานนะครับ นิดหน่อยครับ ยางดอกเยอะอยู่นะครับ เป็นสีไข่ไก่นะครับ สีเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันนอกนะครับ ตัวนอกนะครับ นี่นะครับ เวลาเปิดเบาะ นี่นะครับ หมุนกุญแจมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อยู่บล็อกกว้างนะครับ ครับ ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้ ถังน้ำมันก็เติมมันตรงนี้ ตรงนี้คือที่เติม ออโต้ลูปนะครับ ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมา โอเค ประมาณนี้ครับ ใน เก้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง โลนะครับ ไม่ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน เดินมานิ่งนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะอาจจะมีร่องรอยอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะครับ ตามกาลเวลานะครับ รถสีเดิมนะครับ นะฮะ โอเค เรามาดูระบบไฟ อ่า ไฟเบรก สูงต่ำ แปร โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดูรอบเบิ้ลกัน โอเคนะครับ ใครสนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด แปด นะครับ สามแปดสามแปด EXPRESS ขอบคุณครับ